สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยก็จะมาแชร์ไอเดียขายขนมแบบง่ายๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยนำเสนอข้าวโพดแท่งรสหวานค่ะ แบบนี้นะคะเป็นกระสอบเลยค่ะเพื่อนๆ กระสอบใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้แม่หน่อยขายหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ทั้งหมด กระสอบหนึ่งก็4กิโลนะคะ อันนี้เหลือประมาณ2กิโลค่ะ แม่หน่อยก็ขายได้ทุนไปแล้ว กระสอบนี้ราคา250 บาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เพื่อนๆ หยิบขนมใส่ถุงขนาด7คูณ11 นิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะทั้งหมด10ชิ้นนะคะ ขายราคา10 บาทนะคะเพื่อนๆ ขอบอกว่ากำไรก็คือดีมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่หน่อยไม่นำเสนอหลายแบบนะคะ เพราะว่าแม่หน่อยทดลองแล้วแม่หน่อยไม่มีขนาดถุงที่จะใส่ขนมได้พอดีนะคะ ก็คือมีแต่ขนาดนี้ขนาดเดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะขาย5บาทก็คือนับ5แท่งไปเลยนะคะ อันนี้10บาทแม่หน่อยก็ขาย10แท่งนะคะ มีบางเจ้านะคะที่ขาย8แท่ง10บาทค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราทำเสร็จก็เอาถุงไปซีลแบบนี้ให้เรียบร้อย หรือใครจะติดแบรนด์ติดอะไรก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แต่รับรองว่ากำไรดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกำไรกันค่ะ มีข้าวโพดแท่งรสหวาน 4 กิโลกรัมนะคะ ราคา 250 บาท และก็ถุงขนาด7คูณ11 นิ้วนะคะ ตกราคา 0.50 บาทต่อ 1 ใบค่ะ สำหรับต้นทุนกำไรต่อ 1 ห่อนะคะ ข้าวโพดนะคะแม่หน่อยตีไปที่ 60 กรัมนะคะ แต่ความจริงแล้วชั่งได้ประมาณ 57-59 กรัมนะคะ แต่แม่หน่อยตีไปที่ 60 กรัมนะคะ ตีเป็นเงิน 3.75 บาท ถุง ก็ไม่ถึงใบละ 50 สตางค์นะคะ แม่หน่อยก็ตีไป 50 สตางค์นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 4.25 บาท แม่หน่อยก็ตีเป็น 5 บาทไปเลยนะคะเพื่อนๆ ขายปลีก 10 บาท หักต้นทุน 5 บาท กำไร 5 บาทค่ะ ถ้าขายส่ง 8 บาท หักต้นทุน 5 บาท ก็เหลือกำไร 3 บาทต่อ 1 ถุงค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราขาย หมดถุง 4 กิโลกรัมนะคะ เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ ค่าถุงนะคะก็จะอยู่ที่ 66 ถุงนะคะ ราคา 50 สตางค์ตีเป็นเงิน 33 บาทนะคะ ค่าขนม 4 กิโล 250 บาทนะคะ รวมต้นทุน 283 บาท แม่หน่อยก็ตีเป็น 300 บาทเลยนะคะ เลขกลมๆค่ะ จะได้คิดง่าย 4 กิโลกรัมนี้หารออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ 66 ถุงนะคะเพื่อนๆ เราขายปลีกราคาถุงละ 10 บาท ก็จะได้ 660 ลบต้นทุน 300 บาท เหลือกำไร 360 บาทต่อ 1 ถุงค่ะ ถ้าเราขายส่งถุงละ 8 บาทนะคะ ก็จะได้ 528 บาท หักต้นทุน 300 บาท เหลือกำไร 228 บาทต่อถุงค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆในการค้าขายค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ